ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทอดปลานิลนะ ที่ซื้อลดราคามาจาก ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันปกติราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเนาะ มันเหลือ สี่สิบ สี่สิบบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาล้างก่อนเลย ล้างก็เดี๋ยวทาเกลือแล้วก็ ล้างทาเกลือแล้วก็เอาไป ทอดนะคะ อันนี้เขาทำมาให้แล้วนะ แต่เราแค่ทาเกลือ ใครจะซับน้ำก็ได้นะ แต่ว่าแม่บ้านไม่ได้ซับเนาะ จะโรยเกลือ โรยเกลือมันจะทำให้ทอดแล้วปลาไม่ติดกระทะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้รสชาติด้วยเนาะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเวลากินเราก็มากินกับ น้ำซอส ซีอิ๊วขาวหรือว่าแม็กกี้ หรืออาจจะทำพริกน้ำปลาก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มนะคะ แม่บ้านใส่เยอะเลยนะ ใส่เยอะๆมันจะทำให้ ปลาของเรากรอบนะ ใส่เกือบ ค่อนขวดเลยนะ อันนี้เปิดขวดใหม่นะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เอาปลานิลใส่กระทะนะคะ ทอดแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณห้านาทีแล้วค่อยกลับนะคะเพื่อนๆ ไฟกลางนะคะ ห้านาทีค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ปลานิล ทอดสักกรอบเลยค่ะ อยากกิน เอ่อ ผลไม้ค่ะเพื่อนๆ ให้ลูกลงไปซื้อ สับปะรดหนึ่ง แตงโมหนึ่ง แล้วก็ฝรั่งแช่บ๊วยหนึ่ง หามาตลอดทางนะ มาได้ตรง เอ่อ อ้อมใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แถวแถวบิ๊ก ข้าวร้านเจ๊แหม่มค่ะเพื่อนๆ ว่าเดี๋ยวมา มันสุกก่อนเพื่อน ผู้ โบราณค่ะเพื่อนๆออกแล้ว เดี๋ยวให้ลูกสอยค่ะ ก่อนที่จะโดนกระรอกกินเนาะ เมื่อเช้าเห็นวิ่งวิ่งมาสองตัว เดี๋ยววันนี้ตัดสองกอเลยค่ะเพื่อนๆ มันแก่ละเนี่ยเดี๋ยวตัดตั้งแต่ตรงนี้เลย ให้ลูกตัดให้ สองกอ ก็ ขึ้นมาอีกนี่ เออ ง่ายๆ ระวังหน้าแม่ อืม เฉือนเด้อ ชมพู่ไปไหนวะ จะเอามาอวดสักหน่อย โอเค จริงๆ อันนี้ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ปลูกได้เหมือนกันราก เดี๋ยวไว้แม่ตัดเป็นท่อนๆแล้วเผื่อใครจะเอา มันเป็นเตยหอมไปทำขนม เพราะตรงนี้มันก็มีต้น เดี๋ยวลากไปข้างๆรถ เดี๋ยวแม่เอาตัดนี่ ลากไปข้างรถ ตัวอย่างดูดิมันอาจจะติดรากตรงนี้ มันจะติดราก เก็บเก็บไปนั่นดิ จับตรงนี้เออ จับไว้ แสดงว่าติดมาใช่ไหม จับไว้แน่นๆนะแม่จะดึง หนึ่งสองสาม ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยตัดเองตรงนี้เอากรรไกรมาตัดก็ได้ หรือมีดก็ได้ เฉือน เฉือนราก ไม่เป็นไรได้ไม่ได้ รากมันก็ลงกระถางกระถางปลูกกุหลาบวิ่งหากระถาง ไม่ต้องไป สองต้นรากอันนี้เป็นยังไง มันติดไหม ยังไม่ติดมันใส่ ชมพู่อยู่ไหนอันนี้ก็จะเอา นี่ตายละ เอานี่มาปลูก เอา หนูยังไม่อาบน้ำใช่ไหมตัดอันนี้เนี่ยตัดอันนี้ออกมารากเอาสีฟ้ามาแหละยกรากออก แล้วก็เดี๋ยวเอาดินมาใส่ให้แม่ สามกระถาง เสียบเข้าไป แม่ไว้เอาดีกว่ามันไฟไหม มันถึงไฟปะ อันนี้ต้นเออ ถ้าจำไม่ผิดจะมาเปิดอันนี้มาเปิด สองไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทลายมันแล้วก็ถมดินขึ้นไป ไปเลยไม่เป็นไรไปเลยเออโอเคนั่นแหละนั่นแหละค่อยดึงถุง ข้างในมันจะแก่ ไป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  ข้างหลัง ข้างหลังใส่ใส่อันนั้นก็ได้ขุดอันนั้นออกมาก่อน ไอ้รากเตยอ่ะ มันไม่มีกระถางใหญ่ตรงนี้ เทดินมาใส่นี่ เนาะ จริงๆมันก็ต้องเปลี่ยนหมดแล้วแต่แม่ขี้เกียจไม่มีแรงเอาเท่าที่ได้ก่อน โอเคถ้ามันลงมาเลยเออ อันนี้ต้องใส่ดิน เอาดินจากนี่ก็ได้ลูกเห็นค่ะดินจากนี่ใส่นี่คว่ำใส่ได้เลย เออเพราะว่าดินมันน้อย ใส่ใส่ครึ่งได้ลองคว่ำดูถ้าคว่ำได้ก็คว่ำเลย ใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอเดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วก็มาใส่สีขาวครึ่งหนึ่ง นะ ที่ก็ไปจะครึ่งใส่สีขาวเพราะมันต้น นี่โกยอีกสองอันนั้นครึ่งนึงใช้หมดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้จอมพู่เอาไปหาชมพู่ให้แม่เลย ปลูกลงไปตรงไหนเสียดายเลยแทนที่จะได้กินสัว ชมพู่อะ ไปหามา เร็ว นอนสบาย นอนสบายสบายเจ้าสัว โอเคพอ ทั้งหมดมีสี่ต้นนอนนั้นซื้อมาสี่ต้นจริงๆก็ห้าต้นหลายต้นหนึ่งมันจำไม่ได้อยู่ไหนล่ะ เออสี่ต้นสี่ต้น ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้อง ตัดแต่งใส่ปุ๋ยเพราะนี่มีแต่ เดี๋ยวเอาครึ่งใส่ดินดึงดึงดินเลยครึ่งนึง ใช้มือเลยอืม มันเหนียวมาฝั่งนี้นี่ฝั่ง เออเดี๋ยวดึงรากคุยคุยดินลงมาด้วยนะ รากหอย หรือจะใส่อันขาวเลย ซื้อกันมาปล่อยปล่อยไม่เป็นไรปล่อยเดี๋ยวค่อยเอาดินเดี๋ยวค่อยเอาดินดีกบเอาสีขาวมาให้แม่ เอาอีกอันนึงไปเอามาอันอันเดียวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมีแต่แกบมาให้ ปุ๋ยไงเขาอัดปุ๋ยมาเดี๋ยวเราก็เอาดินดีๆโรย ตอนไม่มีแรงทำแล้วเพื่อนๆแขนไม่ดีแล้ว เดี๋ยวจะลืมก็เออวันก่อนก็จะเขียนป้ายติดก่อนก็ลืมแต่พอจะจำได้อยู่ ทีนี้ จะคุยดีกับเขามั่งอยู่ที่เนี่ยเออทำเป็นงานยุ่ง งานยุ่ง เอาออกก็ได้ดินออกบ้างก็ได้ อืมนั่นแหละเอาออกไปเลย โอเค โอเค อืมดามไว้ก่อน เดี๋ยวแม่ค่อยมาเอาออกโอเค คุยๆลงแล้วก็เอาดินใหม่ใส่ ขยับไปตรงโน้นอ๋อเดี๋ยวหนูต้องเอาดินใส่ตรงโน้นเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวค่อยเลื่อน โอเค เอาดินใส่คนเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวรดน้ำมันก็ลงไปข้างล่าง เก็บอุปกรณ์ใส่ถังขาวไว้ก่อนเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยเดี๋ยวจะได้เป็นที่เดียวกัน เดี๋ยวต้องเอาไปใส่อันนู้นก่อนนะ เอามาก่อนตัดยาวเลยลูกเอาออกง่าย วันนั้นซื้อมาแปดถุงร้อย ให้ลูกเอาไปเลย พยายามใส่ให้หมดเด้อ อืมค่อยๆเอาดินมันแพงเดี๋ยวจะร่วง ใช้ตะปุยเอาเอามือก็ได้ ตะปุยไปข้างหลังให้หมดก่อนต่อไปจะได้ใส่ข้างหน้า ถ้าปล่อยไว้ในถุงอย่างนี้นะ ไม่เกินสองเดือนค่ะตายเพราะว่าเคยแล้ว ถ้าใครลงดินได้ก็ลงดินไปเลยถ้าลงดินเนี่ยอยู่เป็นสิบปีกุหลาบ ใช้มือเลยมือโกยสะดวก โอเค ได้แล้วหนึ่งต้น เพราะว่าเดี๋ยวรดน้ำมันก็ลงไป เดี๋ยวเย็นๆค่อยรดน้ำ วันนี้น้องเลิกปกติสี่โมงครึ่ง ต้องโกยฝั่งนี้ว่ะ เดี๋ยวร่วงหมด ดันต้นมาตรงนี้ เออ โกยไปก่อนก็ได้ ใส่ต้องเอามาอีกสองถุง ดิน โอเค ฝั่งนี้เยอะ เฉาะเฉาะแกบฝั่งบนอะลงไปเลย ฝั่งนี้ อีกฝั่ง อืม ข้างบนไปอีก เออ นั่นแหละ ฝั่งนั้นแหละ เฉาะให้มันลงลงไป
บ้านเล็กๆแต่ใจใหญ่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง maebanbangkok โลกของฉันมันมีอะไรให้รัก
โอเค เดี๋ยวใส่หมดแล้วดูกันอีกที
ไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอได้เห็น แม่บ้าน